Run. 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 Run.
เล่นซะสายขาดเลยนะครับ ยังดียังได้เหยื่อคืนครับ เนี่ย อ้วนมากเลยปลาช่อน เนี่ยท้อง ตีเนียนๆเลยนะฮะ ตีขึ้นชายผัก ผมก็เดาๆว่ามันน่าจะ ซุกอยู่ข้างตลิ่งนี่ครับ เพราะว่า ฝั่งนี้มันแดดฝั่งนี้มันร่มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครับ เหนื่อยเลย ยังดีครับ ยังได้เหยื่อคืนครับ ช่อนก็ไซส์ก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยว ครับ กัดเป็น กบยาง S1 นะครับ บายนานัทโคลชาครับ เสียงใบสปินมันเล้าครับออกมาผมเห็นแล้วว่ามันออกมาจากข้างตลิ่งแล้ว ผมเตรียมตั้งหลัก รถคันวัดเลยครับ ขาดครับ เชฟยังดียังได้เหยื่อคืนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ กบยาง S1 ครับ สีเทาครับบายนานัทโคลชา ฝากไว้ด้วยครับ กับปลาช่อนไซส์นี้ครับอ้วนๆ S1 ครับสุดยอดจริงๆครับผม